สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ วันนี้ก็เป็นวันพุธที่ 23 ตุลาคม ซึ่งเป็นวันปิยะเนาะ แต่ว่าวันนี้หงยังไม่อยากตื่น มันเป็นวันทำงานนะวันปกติ แต่วันนี้เห็นพ่อบอกให้หยุด เมื่อคืนกลับดึกก็เลยตื่นสาย ลูกค้าโทรมา 4-5 สาย ไม่ได้รับ ปิดเสียงไว้ไม่ได้ยิน นี่ก็นอนอยู่บนห้อง ง่วงมากๆเลยนะเนี่ย ดูสิวก็ขึ้น เจ็บจัง วันนี้อยากจะไปกินชาบูชิจังเลย อยากจะชวนแม่ไปจัง ไม่รู้แกจะไปกินหรือเปล่า ง่วง ง่วงมาก พี่ชายก็ไปแล้ว ดูมันไม่เก็บที่นอนเลยนะ นอนเสร็จมันก็ไปเลย ดูสิวดิ น่าเกลียดว่ะ เจ็บมากๆ ไปแล้วนะคะ เราจะมาทักทายกันใหม่นะคะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ